กะทิมาเร็ว กะทิ กะทิเร็วกะทิเร็วไม่ต้องกลัว หายซ่าเลยเหรอขึ้นมา หายซ่าเลยเหรอลูกกะทิหายซ่าเลย กะทิหายซ่าเลย ไป ไปเร็วกะทิเร็ว กะทิมา กะทิไม่ต้องกลัวมาเร็ว กะทิไม่ต้องกลัวเร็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 ว กะทิมาเร็ว กะทิกะทิกะทิ กะทิเร็วกะทิเร็ว กะทิ กะทิเร็ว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  เราจะไปดู ร้านกาแฟ อันนี้เจ้าของคงรักงานศิลปะมากเลยใช่ไหม เป็นเด็กศิลป์ใช่ไหม เป็นช่างภาพเหรอครับ อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับ อืม อ๋อปกติก็จะเป็นร้านกาแฟ ขึ้นได้อยู่นี่ครับ อ๋อขึ้นได้ขึ้นได้อ๋อ เฮ้ยชอบชอบชอบ นี่เป็น บรรยากาศข้างบนนะครับ อืม เออเหมาะที่จะไปทำเป็นไอเดีย ในการทำร้านได้ ตรงนี้ครับ อืม จะเป็นไอเดียอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคนสามารถเอาไปทำ ร้านได้นะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟบนต้นไม้ตรงนี้นะครับ ถือว่า มีความเท่อีกแบบหนึ่งนะครับ